ที่บ้านผมมีทีวีเก่าๆเครื่องนี้นะครับ ซึ่ง ก็น่าจะประมาณ 20 กว่าปีได้นะครับ และวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำให้ทีวีเก่าๆเครื่องนี้ครับ กลายเป็น Android Smart TV นะครับ กล่องที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น Mi TV Stick นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการแกะกล่องออกมาแล้ว ก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้ครับ ก็จะมี ตัวของ Mi TV Stick สาย HDMI นะครับไว้สำหรับต่อเข้ากับทีวี สายชาร์จพร้อมกับหัวชาร์จครับ ไว้สำหรับเสียบชาร์จไฟ ให้กับ Mi TV Stick รีโมท แล้วก็ คู่มือครับ สำหรับตัวของรีโมทนะครับ ก็จะไม่มีถ่านมาให้นะครับ เราจะต้องทำการหาซื้อถ่านหรือว่าใช้ถ่าน 3A ขนาด 3A 2 ก้อนนะครับ จากรีโมท ที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็สามารถนำมาใส่ตรงนี้ได้ครับ ให้เราทำการเริ่มใส่ถ่านได้เลยครับ ถ่านนี้ครับผมไปเอามาจากรีโมทที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เนื่องจากทีวีของผมครับเป็นทีวีรุ่นเก่าครับ ดังนั้นในทีวีก็จะไม่มีพอร์ต HDMI นะครับ จะมีแค่ พอร์ต AV ครับ ซึ่งที่เราเรียกกันว่าสายแจ็คนะครับ ดังนั้นครับผมจำเป็นต้องสั่งซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมมาครับ นั่นก็คือ เป็นตัวแปลงที่จะแปลง จากพอร์ต HDMI ครับให้กลายเป็น AV ครับ เพื่อที่จะสามารถต่อเข้ากับทีวีรุ่นเก่าได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับเราจะนำMi TV Stick มาเสียบ เข้าช่องนี้ครับ แล้วก็เอามาต่อกับสาย AV ข้างนี้นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ครับ ก็จะเป็น Micro USB ครับ ไว้เสียบ ชาร์จไฟครับ เพื่อที่จะเป็นตัวให้ไฟเลี้ยง ตัวแปลงตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับสาย USB นะครับ แต่ก็จะไม่มีหัว ชาร์จมาด้วยครับ ดังนั้น เรา ต้องนำหัวชาร์จครับที่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วครับ มาเป็นตัวเสียบแทนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เรานำสาย AV หรือสายแจ็ค3สีนะครับ ไปเสียบเข้ากับช่องเสียบของโทรทัศน์นะครับ สำหรับโทรทัศน์รุ่นนี้ครับก็จะมี พอร์ต AV 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตข้างบนนี้ก็จะใช้ต่อกับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมไปแล้วครับก็จะเหลือพอร์ตข้างล่างให้เสียบสายเข้าไปได้นะครับ เราก็ทำการเสียบสาย AV นี้ครับ ตามสีนะครับแดงเสียบแดง ขาวก็เสียบของสีขาวส่วนสีเหลืองก็เสียบของสีเหลืองในช่องสีเหลืองนะครับ รูแรกครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ รูที่สองก็จะเป็นสีขาวครับ และสุดท้ายนะครับรูที่สามก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ให้เรานำ ตัวแปลงสัญญาณ HDMI เป็น AV นะครับ มาต่อเข้ากับ อีกปลายด้านหนึ่งนะครับ ก็ไล่เรียงตามสีเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ตามดังนี้นะครับ แล้วก็ให้เรา เสียบ USB ครับเพื่อเป็นตัวเลี้ยงไฟให้กับตัวแปลงนะครับ ก็ให้เราเสียบไปตรงรูตรงนี้ครับ ก็จะมีพอร์ตเล็กๆครับเป็นไมโคร USB อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วครับก็นำตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ ไปเสียบ ปลั๊กนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เรา มาทำการ แกะพลาสติกที่หุ้มตัวอะแดปเตอร์ของ Mi TV Stick นี้ออกนะครับ แล้วก็ รวมถึงพลาสติกที่หุ้ม ตรง Mi TV Stick ออกด้วยครับ เพราะว่าเราจะต้อง ต่อสายเลี้ยงไฟครับเข้าในรูตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะ นำสาย ชาร์จไฟตรงนี้นะครับ มาต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วก็ เสียบเข้ากับที่รูตรงนี้ของ Mi TV Stick นะครับ เมื่อทำการต่อเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ลักษณะ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรานำ Mi TV Stick นะครับ ไปต่อกับเครื่อง แปลงสัญญาณ HDMI เป็น AV นะครับ ให้เราเสียบเข้าไปตรง รูข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับ ที่มันจะเขียนบอกไว้ ว่า HDMI ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับก็เสียบตัวหม้อแปลงตัวนี้ครับ หรืออะแดปเตอร์ครับเข้ากับปลั๊กไฟครับ หลังจากที่ทำการเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ก็จะมี ไฟติด ที่ตัวของMi TV Stick ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการเปิดทีวีครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นวิดีโอหนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งเป็นของกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ก็ให้เราครับกดที่รีโมทเปลี่ยนเป็น วิดีโอ นะครับ2หรือวิดีโอต่อไปครับ เพื่อทำการหาสัญญาณของMi TV Stick นะครับ กดไปเลยครับ เมื่อสักครู่นะครับ ที่ผมเปลี่ยนเป็นวิดีโอ2เข้าไปครับ ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะ พอร์ต USB ตรงนั้นมัน เสียก็ได้ครับ ดังนั้นครับผมจำเป็นที่จะต้อง ถอด สายของกล่องรับสัญญาณดาวเทียมออกนะครับ ที่วิดีโอ1แล้วก็เสียบเข้า เป็นของMi TV Stick ไปแทนนะครับ ครับผม เริ่มต้นมาครับ หลังจากเปิดเครื่องมาครับ มันก็จะขึ้นมา หน้าตรงนี้ครับ ให้เรากด2ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้กับปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ไปที่ตัวรับสัญญาณMi TV Stick นะครับ ขออภัยครับ ถ้า ภาพอาจจะดูไม่ชัดครับ เนื่องจากว่าเป็นทีวีรุ่นเก่าครับ หลังจากเข้ามาหน้าตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้น Welcome แล้วก็ให้เรามาเลือก ภาษาครับ อันนี้ก็ตัวเล็กมาก ให้เราครับ กด ปุ่มตรงนี้ครับเลื่อนลงมาครับ เพื่อเลือกหาภาษาไทยครับ ตัวนี้ลงซ้ายขวาขึ้น แล้วก็ ปุ่มโอเคก็อยู่ตรงกลางครับ เลื่อนหาคำว่าภาษาไทย โอเค เจอแล้วครับ ก็จะขึ้นเป็นยินดีต้อนรับนะครับ ให้เรากดปุ่มตรงกลางไปเลยครับ ต่อมาครับก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ให้เลือกภูมิภาคนะครับ ก็ให้เราหา ไทยนะครับ โอเคครับ ไทยก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็กด เลือกไปครับ ตรงนี้ครับผมก็จะถามว่า ต้องการตั้งค่า ทีวี ด้วยโทรศัพท์ Android อย่างรวดเร็วไหมครับ ส่วนนี้ครับผมก็จะทำการเลือกมา คำว่าข้ามไปก่อนนะครับ ตัวหนังสือค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ต่อมาครับก็ให้เราทำการเลือก Wi-Fi ครับสำหรับตัวนี้ครับก็จะรองรับได้ทั้ง Wi-Fi 2.4 กิกกับ 5 กิกนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ 5 กิกตรงนี้ครับ โอเค ต่อไปครับก็จะเป็นการป้อนรหัสผ่าน ให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์มาตรงแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการใส่รหัส ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราครับเลื่อนเคอร์เซอร์มา ที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มตรงกลางครับ ซึ่งเป็นปุ่ม Enter นะครับ กล่องก็จะทำการเชื่อม กับ Wi-Fi นะครับ หลังจากที่รอไปได้สักพักหนึ่งนะครับ หน้าจอครับก็จะปรากฏขึ้นมาดังนี้ครับ จะทำการถามนะครับว่าเราต้องการลงชื่อเข้าใช้ Gmail หรือเปล่าครับ หรือกดคำว่าข้าม แต่ผมครับก็จะเลือกลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอดังนี้นะครับ ผมขออนุญาตใส่ Gmail สักครู่นะครับ จากนั้นครับก็ให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์มาตรงปุ่มลูกศรถัดไปนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นการใส่รหัสผ่านนะครับ เมื่อทำการใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วครับ ให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์มาตรง ปุ่มนี้ครับ แล้วกด ถัดไป ทางระบบก็จะขึ้นข้อกำหนดในการให้บริการมานะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านครับก็ทำการกดยอมรับ แล้วก็กดใช่ไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นการค้นหาด้วยเสียงนะครับ ให้เรากดเปิดไปเลย แล้วก็กดคำว่าต่อไปครับ โอเคตรงนี้ครับก็ระบบก็จะขึ้นมาว่าติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้เรากดคำว่า ติดตั้ง ทั้งหมดนะครับ ที่ระบบได้แนะนำ แล้วก็กดต่อไปครับ ตรงนี้ครับก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งาน Mi TV Stick นะครับ โอเคครับ ก็ให้กดยอมรับนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ระบบก็จะขึ้นมาตรงหน้า Home นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะดังนี้ครับสำหรับเวลาครับ ก็จะ ปรับให้อัตโนมัติเลยครับ เราไม่ต้องไปตั้งค่านะครับ โอเค แอปคร่าวๆครับ ก็มี Netflix Prime Video YouTube Google Play ครับ หรือ เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงแอปพลิเคชัน ตรงนี้ก็เป็น Netflix ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะมาทำการ แนะนำปุ่มต่างๆบนรีโมทนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด ตัวกล่องรับสัญญาณนะครับ ปุ่มนี้ครับก็จะเป็นปุ่มค้นหาด้วยเสียงครับ หรือ Google Assistant นะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่ม ขึ้นลง ซ้ายขวานะครับ เพื่อเป็นการบังคับทิศทางของเคอร์เซอร์นะครับ และปุ่มตรงกลางก็จะเป็นปุ่มกดตกลงครับ หรือเป็นปุ่ม Enter ครับ ไว้เวลากดเลือก ปุ่มนี้ครับ เวลากดก็จะเป็น แสดงหน้าต่างแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้ครับก็ลูกศรตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มนี้ครับ กลมๆนี้ก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับ สมมุติว่าเรา เข้าไปหน้าไหนก็ตามแต่ครับ ถ้าเราต้องการออกมาที่หน้า Home ครับ ให้เรากดปุ่มวงกลมนี้ครับ ปุ่มนี้ครับก็จะเป็นปุ่มลัดของ Netflix นะครับ ปุ่มนี้ครับก็จะเป็น Prime Video นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ทีนี้ครับเราจะมาลองค้นหาด้วยเสียงครับ คือปุ่มตรงนี้นะครับ กดไปแล้วก็ให้พูดนะครับ กล่องรับสัญญาณ มันก็จะช้านิดนึงครับ เมื่อกี้กดไม่ได้เอาลองดูใหม่ครับ มวยไทย โอเคครับ ตอนนี้ได้แล้วครับ มันก็จะปรากฏ เป็น YouTube ขึ้นมาครับ เกี่ยวกับมวยไทยนะครับ เพื่อให้การใช้งานครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ระบบตรงนี้ครับก็จะไม่มีเบราว์เซอร์ให้ค้นหาครับ พวก Google Chrome พวกอะไรพวกนี้ไม่ได้ครับ ก็ให้เราครับมาทำการดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ โดยการกดที่ ปุ่มตรงนี้นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติม ซึ่งแอปที่เราจะโหลดนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีชื่อว่า Puffin นะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแอปเบราว์เซอร์สำหรับ Android TV นะครับ ก็ให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์มาตรง คำว่าติดตั้งนะครับ แล้วก็กดติดตั้ง จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ให้เรากดตรงคำว่าเปิด ตรงนี้เลยนะครับ ด้วยความที่ตัว Mi TV Stick นะครับ มีแรมขนาด1กิกแล้วก็พื้นที่จัดเก็บขนาด8กิกครับ ซึ่งแรม1กิกครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะครับ บางที เวลาเราใช้งานไปก็อาจจะมีเกิดอาการ แอปหน่วงหรือค้างได้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ครับตัวแอปก็ค้างครับ ผมก็เลย ทำการออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับ โอเค ทีนี้เราจะทำการค้นหาครับ ก็จะมีให้ทั้งพิมพ์แล้วก็ ให้ทั้ง ค้นหาด้วยเสียงนะครับ โอเค ตรงนี้ครับก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสลับได้ตรงลูกโลกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองค้นหา นะครับ ตรงนี้ครับผมก็จะพิมพ์ว่าประเทศไทยครับ แล้วกดค้นหา นี่หน้าตาก็จะเหมือนกับ Google นะครับสำหรับทีวีรุ่นเก่าครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีการตัวหนังสือก็จะมีการตกขอบตรงนี้ไปบ้างนะครับ ครับก็จะขึ้นหน้า ปรากฏมาแบบนี้ครับเหมือน Google ทุกการเลยนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็น cursor ครับเลื่อน ซ้ายขวา บนล่าง แล้วก็ปุ่ม ตรงกลางครับเป็นปุ่ม Enter ครับ ให้เรากดค้างไว้ครับ cursor ก็ทำการเลื่อนไปตามทิศทาง ที่เรากดไปครับ หรือถ้าใครต้องการ option เพิ่มเติมครับให้กดปุ่มตรงกลางค้างไว้นะครับ ครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับตรงนี้ครับก็เป็นหน้า home ครับกดกลับกดถัดไปกดโหลดซ้ำกดค้นหา ตรงนี้ก็จะเป็น แป้นพิมพ์การซูม แล้วก็จะเป็นโหมดการเลื่อนนะครับ ถ้ากดโหมดการเลื่อนตรงนี้ครับ โอเค ก็ cursor จะไม่ขยับนะครับ เราสามารถเลื่อนซ้ายขวาบนล่างได้ครับ หรือถ้าใครถนัดโหมดเมาส์ครับก็มาเปลี่ยนเป็น โหมดเมาส์ตรงนี้ครับ ก็จะกลับมาเป็นเมาส์ครับให้เราเลื่อน ข้อเสียของ กล่องรับสัญญาณตัวนี้ครับก็คือใน YouTube ครับจะไม่สามารถค้นหาเป็นภาษาไทยได้ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ นี่นะครับ มาเริ่มแรกก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันเขียนว่า TH ก็จริงนะครับแต่พอเวลาเรากดไปที่จะเลือกภาษาในการค้นหาแล้วปรากฏว่าไม่มีภาษาไทยเลยนะครับ เมื่อว่า มี TV Stick มันไม่มีให้ค้นหาเป็นภาษาไทยไม่หรือไม่ว่ามันไม่มีแป้นพิมพ์เป็นภาษาไทย ใน YouTube นะครับ แต่เราก็สามารถใช้ Google Assistant ปุ่มนี้ได้นะครับในการค้นหาด้วยเสียงเป็นภาษาไทยแทนนะครับ แต่ถ้า ต้องการพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็สามารถมาพิมพ์ที่แป้นพิมพ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้ทำการ สลับทีวีนะครับเอาอีกเครื่องหนึ่งมาครับเนื่องจากว่าเครื่องที่แล้วครับ พอร์ต US พอร์ต AV ที่ใช้เสียบแจ็คนะครับตรงวิดีโอ2มันเสียครับซึ่ง ผมก็ได้ทำการแบบว่าดูทั้งกล่องรับสัญญาณดาวเทียมแล้วก็มี TV Stick ไปด้วยนะครับ มันก็จะทำการถอดเข้าถอดออกครับ อาจทำให้ ตัว สายแจ็คหรือว่าตัว พอร์ตของ AV เกิดความเสียหายได้ครับ ดังนั้นผมจึงจำเป็นต้องสลับ ทีวี นะครับเพื่อที่จะได้เปลี่ยนโหมด แล้วก็จะไม่ได้ต้องถอด สายเข้าออกนะครับ เวลาที่จะต้อง ดูกล่องรับสัญญาณดาวเทียมกับ Mi TV Stick ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ